จัดหนักอีกแล้ว จัดหนักอีกแล้ว อีกแล้ว ร้านเกษตรรุ่งโรจน์ร้านเกษตรรุ่งโรจน์อยู่ข้างธกสอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จัดงานมหกรรมปุ๋ย ยา ราคาพิเศษ วันที่ 8-9 มิถุนายน 2557 พบกับทีมงานนักวิชาการ หลากหลายบริษัทร่วมออกบูธแสดงสินค้า จำหน่ายราคาโรงงาน ที่ร้านเกษตรรุ่งโรจน์ร้านเกษตรรุ่งโรจน์ อยู่ข้างธกสอำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันงานพบกับวงดนตรี หมอลำซิ่งชื่อดังเพชรสถาพร มีอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดทั้งวัน พร้อมกับของแจกของแถมมากมาย อย่าลืม อย่าลืม มาพบกันให้ได้ที่ร้านเกษตรรุ่งโรจน์ร้านเกษตรรุ่งโรจน์อยู่ข้างธกสอำเภอเกษตรสมบูรณ์ สินค้าหลากหลาย มีคุณภาพ ราคาถูก มีของแถม ต้องร้านเกษตรรุ่งโรจน์วันที่ 8 ถึง 9 มิถุนายน 2557 แล้วพบกันนะครับ